สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน แมพที่ชื่อว่า Brookhaven นั่นเองซึ่งอันนี้เป็น part ที่สี่แล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นที่เหยียบสำหรับเด็กนะคะก็ปิดกัน นี่เพราะวันนี้ก็จะมาพาทัวร์บ้านนะคะ มาดูชั้นสองกันนะ ยังไม่ได้มาดูเลย นี่ว้าว โอ้โหชั้นสองก็ได้เลยนะ ทุกคนดูดิ คือห้องน้ำมีสองห้องแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยดูดิ โอ้โห ไหนจะอะไรอีก โอ้โห เยอะสุดๆค่ะ แล้วก็ที่มีแถมด้วยนะคะ คือเออเออนี่ทุกคนดู มีที่ลงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนก่อนอาจอันนี้มันทะลุได้ อืม อ๋อ ผิดอัน ผิดอันนะคะ คือที่แถมคือมีสไลเดอร์ด้วย โอ้โห อย่างสูงค่ะ <laughs> สูงสุดๆ อันนี้เป็นไฟนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำอะไรกินกันนะ ก็นี่เลย ครัวอยู่นี่ใกล้ๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเอาแอปเปิลนะคะมาล้างก่อนกินนะคะ นี่แบบเออของฉัน อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ปล่อย เอาแบบปล่อย เดี๋ยวนะ มันต้องมีท่าอยู่สิทุกคน ไม่เป็นไรล้างท่านี้ไปแหละ อึ๊บ อ๋อ มัน มันยังไงอะ แล้วก็ถือ อ๋อ นี่ไงได้แล้วทุกคน ชึบ เออ ไม่เปลืองเลย <laughs> นี่นะคะ เออ มันสามารถเอามาหั่นได้ไหม อันนี้เตาอบนะคะ สามารถอบได้จริงนะทุกคน สามารถอบได้จริง ว่าแต่จะอบอะไรโดนัทไหมทุกคน เฮ้เฮ้โดนัทโดนัทของกินอยู่ไหนนะ อืม โดนัท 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 มีไหมเนาะ อืม อืม เอ่อ เวฟพิซซ่ากันแล้วกันนะคะ นี่ทุกคน ชึบ อ่ะ เอาใส่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ มันต้องปิดฝา โอเค ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูในตู้เย็นว่ามีอะไรกินบ้าง เช่นเคยนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรก็ปิดตู้เย็น วันนี้ก็พามาทัวร์ Brookhaven กันอีกแล้วนะคะ พาที่ซีนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวออกมาหน้าบ้าน อุ้ย โจรปะ เนี่ย อึ๊บ นี่เน่ ล็อกบ้านไว้เลย อุ้ย เดี๋ยวทุกคน อึ๊บ ปิดประตู เออ อึ๊บ อึ๊บ เออ ได้แล้วนะคะ ไข่เนี่ย อุ้ย ทึบ เดี๋ยวนะทุกคนนะ อืม อยู่ไหนนะ แป๊บนึงนะคะ อึ๊บ นี่เอาปืนออกมาเลยค่ะจะเอาปืนออกมา นี่แล้วก็เปลี่ยนหน้าตากันก่อนเลยนะคะ นี่ชึบ เฮ้ย มันจะตามเราทำไมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าตากัน เป็นหน้านี้เลยนะคะ นี่ มันไปไหนแล้วล่ะ นี่อยู่นี่เหรอ นี่ ปัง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  นี่ถ้าเราคลิกที่ตัวเพื่อน เราก็สามารถให้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ เอ้า ปังปัง นี่ ฮึบ นี่เลยทุกคน ทึบ ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ย เอากีตาร์มาเล่นทำไม อะไรเนี่ย ได้ โอเค ฮึบ ทึบ ออกไป ฮึบ นี่ นี่นี่ เออ นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ <laughs> แล้วเราก็ อ๋อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแน่เจกันในทุกคนเนี่ย เอ่อ อุ้ย หน้าตาโลน โอ้โห อืม ชึบ ได้แล้วนะคะ นี่ ไปดีกว่า เดี๋ยวเรานะคะจะเอารถออกมา อุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ชึบปิดเลยทุกคนทึบ นี่ ชึบ ทึบ อ้าวทุกคน อ๋อ ตอนค่ำมันเป็นที่ส่งของ ตอนเช้ามันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต อุ้ย อย่างนี้ก็ดีเลย เออ ตอนมายังเห็นเป็นกล่องอยู่เลยทุกคน นี่ ปึ๊บ อึ๊บ อันนี้แบบว่าก็ช็อปเล่นๆนะคะ ทึบ แล้วก็นี่เลยหนมนะคะ นี่ วู พิซซ่า พิซซ่าเป็นยังไง อ๋อ เป็นชิ้นนะคะ นี่เลยทุกคน ทึบ ทึบ เอาแอปเปิลเรามีแล้วนะทุกคนนะ งั้นเราก็จะ ไม่เป็นไรทุกคน ทึบ อึบ นี่ แล้วก็กล้วยยังไม่ได้หยิบนะ โอเค หยิบกล้วย เอ่อ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนคือ เอ่อ เพื่อนจะมานั่งละเกะละกะอย่างนี้ไม่เอานะ โอ้โห อะไรเนี่ย อืม ไม่เอา นี่ทุกคน โอ้ ไม่ได้อ่ะ โค้กดีกว่า นี่นี่ นี่นี่นะคะ นี่ทุกคนแล้วเราก็เอามาจ่ายได้ไหม อันนี้ก็ถือว่าจ่ายแล้วแหละค่ะ ไป เดี๋ยวเราโอ๊ยอะไรเนี่ยเพื่อนไม่เอานี่นี่ เดี๋ยวเออเป็นแคชเชียร์ว่าแต่นี่ไง นี่ทุกคนทึบ ทึบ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 โอ้ยเพื่อนเรานี่กวนชะมัดเลย ทึบ นี่นี่ ฮึบ อะไรเนี่ยจะติดเราทำไมเนี่ย ฮึบ ทึบ นี่ทุกคน อือ ฮึบเดี๋ยวนะฮึบนี่ทุกคนทึบ อืบนี่เลยโอ้โห นี่ทุกคน เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน <laughs> นี่ทุกคนอึบ นี่วันนี้อารมณ์ดีไป เอ่ออะไรนะ เอ เออะไรนะไปทะเลกันทึบ อ๋อ เรามาดูผิดที่ทุกคน นี่เลยนะคะฮึบ นี่ นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนะคะ มานี่เลยเล่นน้ำ เดี๋ยวล็อกรถก่อน ล็อกรถก่อน ล็อกยังไงเนี่ย ลืมนะคะมันล็อกยังไง ล็อก อ่ะเดี๋ยวมานี่เก้งเพื่อนนะคะ โอ้ยอะไรเนี่ย เอาอันนี้เป็นเสียงเหรอ ไอ้เปิดเป็นไฟ เออ โอเคนี่ขับลงน้ำไปเลยจะได้ไม่ต้องว่าอะไร นี่ ไปเลยนี่ ดำน้ำ ไปกันทุกคน ทวิงทวิงทวิงนี่ทุกคน ฮึบ อันนี้นะคะมันต้องซื้อนี่ห้าร้อย Robux นั่นเออ <laughs> นี่เลยทุกคน นี่ชึบชึบ นี่ว่ายดำน้ำไปหาเพื่อนเลยเพื่อน <laughs> นี่ก็พาเพื่อนมาทะเลนะคะ ฮึบแล้วก็เดี๋ยวจะอุ๊ยอะไรอ่ะ ฮะบ้านเราเหรอ แป๊บหนึ่งนะอุ้ย วิลำโพง เฮ้ยอะไรอ่ะบ้านเราเป็นอะไรหรือเปล่า ฮึบ อะไรอ่ะ ตอนแรกมันเป็นเมาส์อะไรอ่ะ อืม เอ๊ะ ตอนแรกมันเป็นรูปลูกศรคลิกอะทุกคน อ้าว ฮัลโหลเพื่อนอ้าวเฮ้ย จะชนเลยเหรอ นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรบ้างมากนะคะ ก็อันนี้ก็พาพาทัวร์เฉยๆ เอ่อ นี่เลยชอบคันนี้อ่ะทุกคน อย่างชอบอ่ะ อึ๊บ ฮึบ เอ้ย กดผิด ทึบนี่เลยนะคะ ทึบ เอ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึง รถเราอยู่ทางไหน อ๋อ ดูผิดที่ทุกคน ป้ายทะเบียนมันอยู่สองข้างอะ นี่ทุกคน ให้เราก็ไปดูผิดที่ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน ชึบ จึบ จึบ ทึบ ทึบ นี่ทุกคน ทึบ ทึบ นี่ทุกคน เติม นี่ อืม พอแล้ว <laughs> แล้วก็เอารถเนี่ยแหละค่ะ มานี่เข้านี่เลย ชึบ นี่ทุกคน ชึบ พึบ พึบ นี่ทุกคนแล้วก็ นี่เลยนะคะ พึบ ล้างรถนั่นเอง เราก็เข้าไปอยู่ในรถก่อนเลย นี่นะคะ เขาก็จะล้างเอง นี่ นี่ทุกคน โอ้โห เสียงน้ำ โอเค ฮึบ ใกล้จะเลิกแล้วนะคะ นี่เขามาจากไอ้ตุ่มๆนะคะ นี่ก็อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ นี่นานจังไปดีกว่า มาดูกันว่ามันจะยังไง โอ้โห มันยังสาดน้ำไม่หยุดเลยทุกคน นี่ทุกคนทึบ ทึบนี่ โอ้โห ข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ย น่าจะเป็นบ้านเพื่อนนะคะ ทึบ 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 อืม สีผมไม่อยากย้อมเลย <laughs> นี่ทุกคนตู้ไอศครีมมันหายไปนะคะ โอ้โห มันหายไปก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนที่จริงมันต้องอยู่ละอ๋อ นี่ไงไอศครีม เอ้า เออ ร้านมันเปลี่ยนทุกคน ตอนแรกไม่เห็นเลยนะ นี่ตอนแรกว่าจะมาแอบกินแฮ นี่ ไปไปมามาอ้าว ไม่เจอ ก็เลยไม่ได้มากินในคลิปแหละค่ะทุกคน นี่ อันนี้วานิลา อันนี้ก็เป็นอะไรอะช็อกโกแลตหรอ มาชึบ นี่ทุกคน นี่ก็เป็นร้านไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอานี่เลย รายของโปรดเรานะคะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ทุกคน คลิกแต่นี่คลิกให้เพื่อนไม่ได้นะทุกคน เอาเพื่อนไปแล้วอ่ะ เพื่อนไป เอ่อ ดาวอังคารแล้วนะคะ นี่เลยทุกคน อันนี้ก็คือไอศครีมนะ ทั้งหมดเลยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันนะคะ อุ๊ย มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอันนี้ให้เพื่อน ทุกคน โอ้โห ตัวนี้ก็ดำปี๋เลย <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่จึ๊บ จึ๊บ นี่ โอ้โห เฮ้ยเย่เย่กูชายูกิโยอายาเกซุเดกิยาร้องอะไรเนี่ยทุกคน <laughs> ปุ่มไฟเฉยๆนะคะ นี่ก็ปุ่มไฟ มันจะปุ่มไฟอะไรเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เลยทุกคนเห็นไหม ร้านไม่มีนะคะ อ๋อ มันอยู่ตรงข้ามอะไรเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้โห ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ